พนักงานประจำใช่ไหมคะ กุ้งอ่ะตัดสินใจออกมา เอาวิชาจากที่อาจารย์นะคะสอนมา แล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำได้ตั้งแต่หลังเรียน M3 เสร็จอะค่ะ ก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ ทุกคนคือ มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตกุ้งมากๆ 2 เดือนเองทุกคนแต่มันไปได้ดีมากๆ แล้วไปได้เร็วมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟูจิ กุ้งนะคะ ทีนี้อันนี้กุ้งจะมารีวิว M3 คร่าวๆนะคะ M3 ที่ได้เรียนมาเนี่ยนะคะ กุ้งชอบ 4 บทหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้กุ้งอ่ะ รู้จักการสร้างบริษัท รู้จักการขายนะคะ รู้จักการที่จะทำยังไง สร้างบริษัทยังไงแล้วให้ไม่เหนื่อยอะค่ะ เพราะว่าเรามีวิธีการที่อาจารย์สอนให้แล้ว มันดีมากๆกับชีวิตกุ้ง เพราะว่าตอนนี้จากที่กุ้งอ่ะเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะ กุ้งอ่ะตัดสินใจออกมา เอาวิชาจากที่อาจารย์นะคะสอนมา แล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำได้ตั้งแต่หลังเรียน M3 เสร็จอะค่ะ ก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ ทุกคนคือ มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตกุ้งมากๆ เดี๋ยวกุ้งจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ มี 4 ตัวหลักที่ M3 เนี่ยกุ้งเรียนแล้วกุ้งรู้เลยว่า ต้องขายยังไง ต้องขายใคร วิธีการเป็นยังไง วางแผนการตลาดจะเริ่มตรงไหนก่อน 1 2 3 4 อาจารย์บอกหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคน อย่างอันแรกเลยนะ กุ้งชอบตัวนี้ค่ะ ที่เป็นการ joint venture ตัว joint venture คือ เหมือนเราทำธุรกิจในด้าน อาหารใช่ไหมคะ เรามีหน้าร้านของเราเนี่ยอยู่แค่หน้าร้านเดียวใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปหาคนที่เขาเนี่ยบริการขนส่งเพื่อมาจอยกับเราเพื่อจะส่งอาหารของเราเนี่ยได้มากขึ้นอันนี้คือการจอยเวนเจอร์ ธุรกิจของเราที่เราทำอยู่ เราจะไปจอยกับใครที่สามารถเอามา match แล้วทำให้เราบุ้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วสามารถให้เราโตขึ้นได้เร็วขึ้น เหมือนมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยกันทำงาน แล้วก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ทุกคน อันนี้กุ้งชอบมาก ทุกคนลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดเราทำอะไรคนเดียวเข้าใจว่าเราเก่ง แต่กว่าเราจะไปศึกษาหาความรู้จะไปแบบ โห คือมันใช้เวลานานนะคะ แล้วถ้าเราหาแบบใครสักคนหรือเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เขาแบบถนัดในด้านนั้นแล้วจริงๆลองไปเจรจาต่อรองกับเขาไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เราเนี่ยโตขึ้นใหญ่ขึ้นอีก หูอีกมากเลยนะคะ อันเนี้ยกุ้งก็เอามาใช้กับธุรกิจของกุ้งเหมือนกันที่กุ้งทำอยู่ คือดีมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนไปเรียนจริงๆ คือเราไม่ได้โม้อะจากพนักงานบริษัทตอนนี้เราแบบมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอะคือใจมันมามากๆอะทุกคน เพราะมันได้ทั้งวิธีการได้ทั้งพลังได้ทั้งแบบ สิ่งแวดล้อมได้ทั้งเหมือนครอบครัว พูดได้ว่าเป็นครอบครัวอาจารย์ฟูจิยังได้เลยนะ เพราะว่าทุกวันตอนเนี้ยตั้งแต่ที่กุ้งเรียนมา M1 M2 M3 เนี่ย กุ้งยัง keep contact กับพี่ๆ ยังนัดเจอยังทานข้าวยังแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันตลอดนะคะ ดีมากทุกคน ไม่ได้จากจะเชิญชวนเลยแต่นี่คือ มันดีมากอะ อาจารย์สอนถึงขั้นที่แบบว่าขั้นตอนของการขายเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด เวลาที่จะขายเนี่ยเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ ก็แบบ 1รู้ความต้องการของลูกค้ารู้ปัญหาอธิบายสินค้าสร้างความผูกพันนะคะ แล้วก็การปิดการขาย มันจะเป็นระดับระดับไปแล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีแยกแตกออกมาอีกว่า ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยกุ้งก็ชอบนะทุกคนอันที่3คือพูดยังไงให้เข้าไปในอารมณ์ของคนซื้ออะค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะซื้ออะไรด้วยอารมณ์ใช่ไหมคะเพราะทุกวันนี้เวลาคนที่คนเขาขายกันอะคนขายกันเนี่ยเขาชอบขายด้วยเหตุผล ชอบบอกว่าอันนี้มันดีอย่างนั้น อันนี้มันดีอย่างนี้นะ คุณกินแล้วคุณจะเป็นอย่างนี้ แต่คำพูดนั้นๆที่พูดออกไปอะค่ะ มันยังเข้าไปไม่ถึงอารมณ์ของคนฟังหรือของคนอ่านนะคะมันเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ซื้อ อาจารย์อะสอนถึงขั้นที่แบบว่าพูดยังไงให้มันแบบเจาะเข้าไปถึงอารมณ์ของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหทุกคนมันดีมากอ่ะเนี่ยเรานั่งทวนนั่งอะไรแบบทุกวันเลยอ่ะคือทุกข้อของอาจารย์ที่สอนนี่คือแบบ เยี่ยม อันนี้ก็แบบเด็ดมากทุกคนมันเป็นอาจารย์สอนเรื่องของแบบพวกคอนเทนต์ใช่ไหมคะว่าคอนเทนต์ของการขายเนี่ยการเขียนเนี่ยเราจะทำลายกำแพงของลูกค้ายังไงให้ลูกค้าซื้อของเราใช่ไหมมันก็จะมี3หลักๆนะคะมีกำแพงไม่อ่านกำแพงไม่เชื่อกำแพงไม่ลงมือซื้อไม่ลงมือทำอ่ะทุกคนเข้าใจไหมคะเหมือนเราเห็นโปรโมชั่นหน้า Facebook หน้าสปอนเซอร์อย่างเงี้ยถ้าคอนเทนต์มันมายาวมากอ่ะเราอยากอ่านไหมถ้ามันไม่น่าสนใจถ้ามันไม่มีอะไรมาแบบตื่นเต้นแบบว่า วันนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ไม่อ่านใช่ไหมอันนี้คือกำแพงไม่อ่านแล้วพออ่านอ่านไปอ่ะมันไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าสินค้าดีจริงหรือเปล่ามีอะไรการันตีมีอะไรรับรองหรือเปล่าอันนี้คือไม่เชื่อไงพออ่านปุ๊บดูดีแต่ลูกค้าเขาไม่เชื่อเราก็ต้องหาอะไรที่ทำมาให้ลูกค้าเชื่อใช่ไหมคะ ไม่ลงมือซื้ออันเนี้ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายถ้าสมมติว่าอ่านแล้วเชื่อแล้วแต่ทำไมไม่ลงมือซื้อเราก็ต้องมีวิธีการที่มันแบบ มาบอกลูกค้าเป็นการตัดสินใจให้ลูกค้าเนี่ยลงมือซื้อณตอนนั้นณเดี๋ยวนั้นนะคะ ทุกคน เหมือนแบบพอมาเรียนแล้วมันเหมือนแบบ เหมือนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอะไรมันง่ายไปหมดเลยเพราะเรามีวิธีการนะทุกคนอันเนี้ยก็คือแบบ คร่าวๆของ M3 นะคะจะเป็นพวกการตลาดวิธีการขายยังไงยังไงให้เข้าไปถึงลูกค้าได้อะไรเงี้ยแบบ เยี่ยมมากๆเลยอะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกุ้งเปิดแบรนด์ของตัวเองนะคะเป็นพวกธุรกิจอาหารเสริมนะคะก็จะมีพวกคอลลาเจนนะคะพวกแบบว่า Boost Burn Active กินก่อนออกกำลังกายนะคะจะมีตัว Slim นะคะที่ลดน้ำหนักโดยใช้เป็นพืชโดยเฉพาะนะคะไม่มีสารเคมีอะไรเพิ่งเริ่มได้มาแค่แบบ2 เดือนเองทุกคนแต่มันไปได้ดีมากๆแล้วไปได้เร็วมากๆนะคะยังไงก็ฝากแบรนด์เบนจาร่าไว้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณอาจารย์ฟูจิมากๆเลยนะคะ รักอาจารย์